ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้ก็มาไร่มาสวนเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะมาเก็บบักพริก พริกขี้หนู อยู่ในสวนยางนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พันธุ์นี้ ถ้ามีหลายต้นเนาะ ปลูกไว้ โอ้ยเนาะปลูกไว้ในป่ายางก็เป็นบัดเนี่ย แดงสากหลากอยู่ บักพริกเด้อบักพริกหน่อยบ้านเฮา ไปพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกเนาะ ตามป่ายางก็เลยไปไปหาเลาะเบิง ในสวนในป่ายางเฮานี่ล่ะ แต่เก่าก็ออกดีดีเนาะ ตอนนี้ไปเบิงดูมันสิออกอยู่บ่ เก็บยางแล้ว เก็บยางแล้วก็ความกระโปะล่ะ มื้อนี้ฝนสิบ่ตกบ่สิได้มากรีดยางอยู่บ่เนาะ ไปเลาะเลาะหาเบิง ป่าเห็ด ถือมาแล้วอุปกรณ์เนาะ เอากระคุนี่ละ เอากระคุนี่ละมาใส่เนาะ มาหาเลาะเลาะเบิงเห็ดก่อน ป่าแถวแถวนี่ล่ะมันเคยออก สวนยางสวนยาง ไปไปเลาะน้ำกัน หาเห็ดเมื่อวานนี่ก็ไปหาอยู่ใน สวน ไปวัดเนาะไปพัฒนาในวัด ก็เห็นพ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้แกง มื้อนี้ก็เลยว่าเห็ดออกก็มาหาเบิ่งซะก่อน ตามป่าตาม ต้นป่ายาง ต้นใหญ่ๆก็เอาออกแล้ว มื้อแลงก็สิได้กรีดอีกนี่ยางพาราเฮา กรีดเสร็จแล้ว เก็บก็เก็บแล้วมื้อนี้ โอ้ย มาเจอแล้วป่าเห็ดพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้ นี่คือเห็ดปวก ปาด เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบออกตามป่ายาง โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว ปาด เห็ดปวกข้างเบิด ยังบ่ทันได้เฒ่าปานใด ดอกใหญ่แท้อันนี้ ปาดโตบ่เคยเห็น บ่เคยได้แล้วแบบนี้เนาะ ดอกบักใหญ่ดอกบักใหญ่ ปาด โอ้ กุ๊กตาบกุ๊ก เขาก็เอิ่นเอาเนาะเอิ่นเอา เอิ่นเอาคันมันอยากเห็นหลาย โอ้ตุปุติปิ ยู เอฟ ซี เอ้ย หลายคักหลายแน่ เก็บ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 บัดนี่พุ่น สันสักลากอยู่พุ่น เห็ดทั้งเบิดเห็ดทั้งเบิด พุ่น ออกหลายแท้ หลายคักแท้ มาเก็บมาเก็บมาเก็บน้ำกัน ปาดบ่เคยเห็นบ่เคยเห็น กันว่าเฮ็ดอันแม่หมายก็คือหลาย มาเด้อ เอฟ ซี เด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันเห็ดหลายหลายจังแม่นหลายปาดเนาะบ่เคยเห็นบ่เคยเห็น เก็บก่อนเก็บซะก่อน โอ้ยเห็ดอยู่ในป่ายาง พี่น้องเอ้ย คิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกเลยเนาะ อยากให้หมู่พวกได้มาเก็บน้ำกัน ม่วนคักม่วนคัก มีแต่เห็ดงามงาม อืม ดอกงามงามดอกงามงาม เอาเอาเอาเห็ดเสือมันไว้สักก่อน ย่านเสือมันเบิด อืม ตัดเอาตัดเอาแล้วเนาะไม่ต้องเอา ไว้เห็ดเสือเห็ดแนวมันแน่ มันออกตามป่ายาง กุ๊กกุ๊กกุ๊กเนาะ เห็ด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  ปาดมือใดเนาะสิได้ไปอันนั้นเนาะ ไปฝากหมู่ฝากพวกแล้วนี่ ใกล้มือแล้วบ่เนาะวันที่มื้อนี้วันที่หยังเนาะ เก็บเห็ดกับแม่เจ้ยเด้อนี่แม่เจ้ยได้เห็ดหลายเลยนี่ เห็ดทั้งเบิดเห็ดทั้งเบิด ดอกบักใหญ่บักใหญ่ โอ้ย ว่าเห็ดเสือมันแน่ ต้องเอาเมื่อหมดดอก หลายคักหลายแน่ ป้าจนได้เหยียบ ขั้นเห็ดบวกอัน มันคือดอกใหญ่แท้ บ่เคยได้บ่เคยได้ดอกใหญ่ป่านนี้ โอ้ยม่วนคักเด้อมาเด้อมาเด้อ เก็บเห็ดในสวนยางน้ำกัน ปาด ดอกบักใหญ่คัก ดอกใหญ่ดอกใหญ่คักโอ้ย โอ้ไปใส่อีก บ่เคยเห็นเลยแบบนี้ มีแต่ ดอกน้อยๆอันนี้เขามีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อมาเด้อเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ ว่านี่ไปเก็บในป่า มื้อนี้มาเก็บในสวนยาง โอ้ คิดฮอดแม่ดาเด้เนาะ แม่ดาเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำกัน เก็บกระคุพุ่นแล้วเนาะ เห็ดปวกอันนี้มันคือมาใหญ่คักแท้ เห็นหมู่บ้านนี่เนาะ หมู่บ้านนี่บ่ได้มาสวนยาง ข้าไปวัดไป ทำบุญ มื้อนี้รถโอ้ยบานจ้อย ป้าดสิได้เต็มกระคุพุ่นแล้วเนาะ มวนมวนมวน เก็บเห็ดกับแบบนี้แหละเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดบวกเห็ดบวก โอ้ยอยากเห็นหมู่บ้านนี่เด้เนาะแต่สิมวนคัก ต้องเอาเมื่อมดดอกเอาไว้ทำ เฮ็ดเชื่อมันเนาะ ไปเก็บโอ้ยขันเห็นหมู่บ้านนี่ แท้สิคัก นี่ผัด บานแล้ว ดอกบักใหญ่ดอกบักใหญ่คัก เต็มกระคุแล้ว ไม่ต้องเอาเมื่อดอก เอาไว้เฮ็ดแนวนะ ดอกมันใหญ่คัก มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดปวกกับแม่เจ้ย โอ้ยอันนี้ข้างใหญ่คัก ทำหนาเลย คือบ่เห็นหมู่บ้านนี่คือบ่เห็น โอ้ มันมาออกมองนี้เนาะ เห็นกระคุคักคัก เห็นกระคุคักคัก เห็นหมู่บ้านนี่สิโอ้เนาะแต่สิดีใจแห้ง เต็มคุแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเบิดอยู่ โอ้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  หลายคักหลายแน่ เป็นบ่อนี่ยังเหลืออีกตั้งบักหลาย ใส่กะคุก็สิเต็มแล้ว มาฟังทั้งทีผัดแห้งหลาย โอ้มีแต่ดอกตูมดอกตูมปุ่น ยังเหลือบ่อึดบ่อยากปาดมาเก็บน้ำกันมาเก็บน้ำกัน พุ่น สากลากอยู่ หลายคักหลายแน่ เต็มคุคักคักเต็มคุคักคัก มาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อ เห็ดหลายคักหลายแน่ สิเอาเมื่อเบิด เป็นหายเนาะเห็ดเนาะ อยากเห็นเด้ตอนมันหนุ่มๆเมื่อท่านได้เท่าน่ะ มันสิม่วนคัก เห็ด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  เห็ดปวกใหญ่ ที่มาดอกใหญ่คักแท้ อยากเห็นตรงตอนมันตูมตูมเนาะ แท้สิแซ่บ มาแกง โอ้ นี่ละเขาไปหาเห็ดใน อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อนี่ออกตามธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติในสวนยาง บ่ได้ปลูกแต่ว่ามันออกหลายหลาย เต็มคุหนึ่งแล้วนี่เนาะ เห็ดปวกเห็ดปวก โอ้ มันได้หลายแบบนี้เต็ม แล้วเนาะกะคุ อยากเห็นแต่หมู่ว่านนี่นะมันบ่เห็น ว่านนี่เมื่อคืนนี่บ่ได้มากรีดยาง เลยบ่เห็นเห็ด อยากไปฝากพี่น้องเขาได้เนาะ โอ้ ว่ามื้อนี้วันอีหยังเนาะมื้อนี้วันเสาร์ มีแต่เห็ดมีแต่เห็ด เห็ดทั้งเบิด โอ้เสียดายเสียดาย อยากเห็นดอกนุ่ม เห็นดอกเทา เต็มกะคุหนึ่ง โอ้เนาะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด หลายคักหลายแน่ ย่านคนมาเอานำ อืม ดอกตูมดอกบาน งามคักงามแน่ นี่กำลังตูมๆอยู่ แต่ก็บ่ค่อยงามแล้วเนาะ ก็เต็มคุแล้ว เต็มกระคุแล้ว ดอกตูมตูมก็มี เก็บเห็ดเก็บเห็ด ออกเป็นป่าเป็นหมู่แท้เนาะ เต็มกระคุแล้ว ปลา ปลาใหญ่แท้นี่เนาะ ปลาใหญ่คักปลาใหญ่คัก ว่าเฮ็ดอิหยังกินเนาะหลายคักหลายแน่ ว้ายังบ่ทันได้เบิดอยู่ ยังหมุนขึ้นมาเต็กอยู่ ว้า มาพี่มาพี่มาพี่ เฮ็ดหลายคัก เอฟ ซี เอ้ยยังบ่เบิดอยู่พุ่นเต็มกะคุแล้วกะทั้งพุ่นก็ยังอยู่พุ่น ทั้งพี่ก็ยังอยู่พุ่น เต็มกะคุแล้ว นี่ล่ะเห็ดปวกเห็ดปวกบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ชมคลิปให้แม่เจ้ยนำแหน่เด้อสวัสดีค่ะ